สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเล่นเกม Party Animal กันครับ เย้ อ๋ออันแรกก่อน ผมจะเอาอันลาวาก่อนเลยครับ จุ๊บ Play Play ก่อนอื่นแล้วเขาจะเลือกตัวเพื่อ ก่อนที่จะเล่นว่าเราจะเป็นตัวไหนนะครับผู้ชม เอาราชาสุนัขเลยดีกว่า ทุกคนอย่าลืมสอนลูกของคุณ ใครที่เป็นคุณพ่อของคุณนะครับอย่าลืมสอน เจ้ย ทำไมไม่โดน อ๋อ อ่อนแอหรือ บางตัวก็อาจจะติดบั๊กไม่ยอมต่อสู้กันก็ได้ นี่ มีแมวหัว มีหมวกแตงโมหลุดจากหัวแมวโอ้ หายไอ้สุนัขทั้งคู่นี่แล้วมาทำลายกันเพื่ออะไร นี่ เบื่อแต่ ยังรอดอีกเหรอ ยังรอดอีกเหรอ ดีมากนะ เดี๋ยวก่อน อีกตัว เอาหมวกเรา เอาหมวกใส่ลงไปในลาวาให้มันอิ่มดีกว่าให้มันไม่ทำร้ายเรา ได้ผลไหมนะ แตงโมที่อยู่ในลาวานั้นกำลังจะสลาย คุณยังไม่ทันได้โยนตกลงไปเลย เฮ้ย ไป เกือบแล้ว ส่วนสุนัขตัวนี้ไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจอะไรเลย อยู่ไกลสักเชียว ว้า คิดเหรอ โอ้โห ลาวานี่ก็สูงแล้วนะเนี่ย อีกตัวก็ตุยไปแล้ว อ้าว ลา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  โอ้โห จุดอื่นไฟไหม้แล้ว อุ๊บ อ้ายไม่ไม่ไม่ทำแล้ว แมวสุดแสนน่ารักของผมตุย แต่ว่ายืนอยู่ตรงนั้น แล้วก็รีบไม่ทัน ที่เหลือเราก็ต้องโยนอุปสรรคให้เป็นการขี้โกง ไม่ เอา เย้ ชนะแล้ว ที่เหลืออีกแค่2รอบเยี่ย จุ๊บ ต้องให้ครบโอ้ ต้องให้ครบ3ดาว ตุยไปสักก่อน เฮ้ย เสือก็ตรงตัวนี้น่าจะเป็นตัว easy แน่นอน แต่แค่ไม่ทำร้ายเราสินะ มงกุฎหลุด ไอ้หน้าทีเดียวตุย เลือดออกปากแน่ๆบอกไว้ก่อนผู้ชม น่าสงสารมากเกมนี้ แต่ตัวนี้เหมือนจะติดบั๊กเลยอะเหมือน มันติดบั๊กอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย เอ้ย เจ้าฟันดู เฮ้ยไม่ใช่ สุนัข ที่เหลือมัน โอ้ยหยุดได้แล้ว อยู่ดีๆมันก็ขยับ แต่ไม่ทำร้ายใครเนี่ยนะโอ้ ยังตลกอ่ะ แต่ โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้ร้อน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  โอ้ย เมื่อกี้เขามันอะจับแตงแล้วก็จมลาวาไปด้วยกันแล้วก็ปีนไปคนเดียวอ่ะ ไปซะบ้างเถอะ เออ ไม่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 อย่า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 ผมต้องชนะสิ เอาระเบิดนี่ไปกินบ้างเถอะ เธอ ทำไมผมต้องแพ้ ทำไมผมถึงโยนอุปสรรคแล้วก็เอาแต่วิ่งหนีทางนั้นวิ่งหนีแล้วก็ต่อสู้ไปด้วยเนี่ยนะ แมวสุดแสนน่ารักจะต้องตุยไปพร้อมกับอนาคอนดาอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ จะต้องตุยไปกับลาวาด้วยค่ะว่าไม่มีทางที่จะรอดได้ง่ายกว่านั้น โอ้ย ไม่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 อย่า Yes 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 ชนะ ที่เหลือก็ต่อสู้กันไปเรื่อยเปื่อยด้วยนะ หัวโขกทีเดียวกระเด็น ผู้ชมครับ สนุกไหมครับ ถ้าสนุกอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามแล้วก็ อย่าลืมกด subscribe ให้300 รอบนะครับ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณครับที่ดูจนจบครับ